What you know about? Yeah. Uh, yeah. Uh, woke up with a fire burning, desire yearning to rise to a place of higher learning. Apply the work and no question, I deserve it. My mind is certain the moment I step from behind the curtain, so cold when I rep my entire purpose, float over your head like a flying circus. Uh, yo, I never been lying, never been mediocre with the rhymes. Never will see a moment when I'm sleeping on it, cause I keep it potent with the lines. Uh, leave them over to the side, these be creeping on me on the slide. Still it's a need to know that I ain't keeling over, man, I'm feeling focused all the time.
วันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีนะคะก็มีสุกี้เจ้าหนึ่งค่ะที่กระแสกำลังมาแรงในตอนนี้เพิ่งเปิดร้านได้ไม่กี่วันของก็หมดเร็วทุกวันนะคะใครมาช้าก็อดกินค่ะต้องมาจัดกันในวันถัดไปเพราะว่าเขาร่ำลือกันว่าสุกี้เจ้านี้โคตรเด็ดเกริ่นมามากแล้วนะคะเรามารู้จักกับสุกี้ร้านนี้กันดีกว่าค่ะกับสุกี้จ้าวสมุทร มหาชัยพิกัดอยู่ริมเทศบาลแปดข้างร้านอาหารเจนุ้ยซีฟู้ดโดยมีหนุ่มหล่อคนนี้นะคะเฟิร์สชยุทธลิมธนสารค่ะเป็นเจ้าของร้านเฟิร์สได้เล่าถึงความเป็นมาของสุกี้จ้าวสมุทรว่าเกิดจากความรักในอาหารทะเลของเฟิร์สผู้ที่เติบโตมากับครอบครัวที่คลุกคลีกับท้องทะเลรู้จักแหล่งวัตถุดิบเป็นอย่างดีและเข้าใจถึงวิธีการดึงเอาความสดอร่อยของอาหารทะเลออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมาผสมผสานกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรพิเศษที่ถูกส่งต่อจากป้ามีความเข้มข้นจัดจ้านถึงใจหอมกรุ่นจากเตาจึงเกิดเป็นสุกี้ทะเลสูตรต้นตำรับส่งต่อรสชาติที่ไม่เหมือนใครและที่เด็ดนะคะคือวุ้นเส้นสูตรพิเศษของทางร้านที่ไม่เหมือนใครอีกเช่นกันค่ะเพราะมีความหนึบนุ่มพอนำมาผัดกับน้ำสุกี้ก็จะหอมแล้วก็อร่อยมากค่ะ
คือเจนุ้ยครับมีน้ำจิ้มสุกี้อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นต้นตำรับอยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเราได้เส้นสูตรพิเศษ ซึ่งเส้นร้านผมครับไม่เหมือนร้านอื่นแน่ๆหนึบนุ่มอีกแบบหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอามาผัดกับสุกี้หอมและอร่อยมากกับกระทะเหล็กใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยมาปรับน้ำจิ้มสุกี้ให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ บวกกับว่าณเวลาเนี่ยครับผมว่าสุกี้อ่ะมันเหมือนราเมงญี่ปุ่นครับผมอยากสร้างสุกี้ให้เป็นหน้าตาของประเทศไทยพยายามอยากให้มีสาขามากๆ แล้วก็ตอนนี้เราทำระบบหลังบ้านอย่างแน่นมากเลยครับ ซึ่งณวันนี้ครับก็พูดได้เลยว่า ภายใน สาม เดือนน่าจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอีกครับ
สุกี้จ้าวสมุทร มหาชัยที่นี่เขามีแต่เมนูสุกี้เท่านั้นนะคะโดยเฟิร์สได้รังสรรค์เมนูสุกี้ให้กับลูกค้าได้ทานหลากหลายเมนูค่ะเน้นวัตถุดิบสดสะอาดไม่ว่าจะเป็นเมนูสุกี้โคตรสมุทรที่รวมเอาวัตถุดิบของทะเลกุ้งปลาหมึกกั้งใส่รวมอยู่ในเมนูนี้ถือว่าคุ้มมากสุกี้แห้งกั้งทะเลตัวเป็นๆเนื้อแน่นๆทอดกรอบนอกนุ่มในสุกี้แห้งโคตรไข่ใครไม่อยากทานเนื้อสัตว์นะคะที่นี่ก็มีเมนูทานง่ายได้ประโยชน์วุ้นเส้นที่ไม่เหมือนใครผสมกับไข่นุ่มๆหอมไข่หอมซอสหอมกลิ่นกระทะสุดฟินสุกี้แห้งเห็ดชิเมจิสำหรับสายสุขภาพทานได้ทุกวัยยิ่งทานยิ่งรักสุขภาพกินได้ไม่รู้สึกผิดอร่อยไม่อ้วนค่ะสุกี้แห้งปลาสดสดปลาสดสดคัดเองทุกตัวคุณภาพเน้นๆจากทะเลมหาชัยชิ้นเบิ่มๆแน่นๆกัดทุกคำเจอปลาทุกคำนอกจากนี้ยังมีเมนูสุกี้รวมมิตรสุกี้แห้งหมู และเมนูสุกี้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอีกด้วย ซึ่งจากการเปิดร้านได้เพียงไม่กี่วันนะคะ ผลการตอบรับดี มีลูกค้ามาอุดหนุนกันอย่างล้นหลาม ทั้งนี้เฟิร์สขอฝากบอกลูกค้าทุกท่านว่า ช่วงนี้ร้านเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่วัน ประกอบกับลูกค้าให้การตอบรับดีเป็นอย่างมาก ทำให้ระบบต่างๆยังไม่นิ่งนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปบ้าง ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านเห็นใจ ซึ่งทางร้านจะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุด เพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน
จริงๆอ่ะเมนูแนะนำคือสุกี้โคตรสมุทรใส่ทะเลทุกอย่างมีกั้งมีปลา มีกุ้งมีหมึกครับแล้วก็ผัดกับเส้นสูตรพิเศษของเราใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสุกี้กั้งสุกี้หมูสุกี้ไก่เรามีอยู่แล้วแต่อีกอันนึงคือสุกี้โคตรไข่สุกี้โคตรไข่เนี่ยเรามีแค่ไข่กับเส้นแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ครับมันจะมีความนัวบางอย่างเรายังมี texture บางอย่างที่มีความเป็นไข่แล้วก็เราอยากจะให้ลูกค้าลอง add on ได้ครับสอง สองฟองห้าฟองสิบฟองยิ่งสิบฟองอ่ะยิ่งนัวครับเหมือนกินไข่กับเส้นแล้วมีน้ำจิ้มสุกี้อ่ะโหอยากให้มาลองแล้วก็ยังมีสุกี้ราดข้าวครับจะเป็นสุกี้อิ่มนิดนึงมีข้าวแล้วก็เป็นสุกี้ที่ผัดกับปลากับกุ้งแต่ว่ามีไม่มีเส้นจะมีเป็นเกาเหลาสำหรับผู้ใหญ่ได้สามวันครับ ก็ดูสีหน้าครับ <laughs> เรื่อยๆครับต้องขอบคุณต้องขอบคุณคนมหาชัยขอบคุณคนใกล้เคียงครับลูกค้าน่ารักมากทุกคนเข้าใจว่าเราเพิ่งทำใหม่ระบบเราใหม่ด้วยแล้วก็เราพยายามทำคุณภาพอย่างดีที่สุดอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าพยายามทำออเดอร์ให้อย่างมั่นใจว่าลูกค้ากินแล้วโอเคชอบเรากลับมานะครับ
ส่วนสไตล์การจัดร้านค่ะ เฟิร์สได้ทำออกมาในแนว street food art โดยมีภาพ paint ผนังแรกบนถนนเทศบาล แปด ที่ถ่ายทอดเสน่ห์สุกี้จ้าวสมุทรผ่านงานศิลป์สุดประณีตกับไอคอนเชฟกุ้งผัดสุกี้สุดเท่แลนด์มาร์คใหม่จุดเช็คอินของชาวสมุทรสาคร
ผมมาชอบภาพภาพ paint ศิลปะมากอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเอาภาพเนี้ยโชว์ซึ่งภาพเนี้ยครับผมมั่นใจว่าเป็นภาพแรกในถนนเทศบาลแปดแน่นอนที่จะมีภาพศิลปะอันนี้บวกกับโลโก้มีรูปกุ้งในการล้อเลียนเป็นทะเลกับการผัดนะครับแล้วก็จริงๆเราตั้งหน้าหน้าริมถนนเพื่อให้ลูกค้าเห็นเลยว่าครัวเราทำยังไงทำสะอาดแค่ไหนแล้วก็คุณภาพดีแค่ไหน
สำหรับใครที่มองหาสุกี้ทะเลต้นตำรับแท้ๆ ที่เน้นความสดความอร่อย มีเอกลักษณ์ที่วุ้นเส้น และความพิถีพิถัน จ้าวสมุทรต้นตำรับสุกี้ทะเล สดจริงอร่อยเต็มคำที่รอทุกท่านมาลิ้มลอง ย้ำพิกัดกันอีกครั้ง อยู่ริมเทศบาล แปด ข้างร้านอาหารเจนุ้ยซีฟู้ด เปิดทุกวัน โดยจะมีบริการ Delivery ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมทั้งเปิดบริการหน้าร้าน และมีโต๊ะนั่งทาน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสามารถจอดรถได้ริมถนน และลานจอดรถในร้านอาหารเจนุ้ยซีฟู้ด และติดตามความเคลื่อนไหวของสุกี้จ้าวสมุทร มหาชัยได้ทุกช่องทาง หรือสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ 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 ค่ะ
Put it, put it on, girl. Let me see it. Put it on, girl. Let me see it.
สุกี้จ้าวสมุทร มหาชัยนะครับของเราเป็นสุกี้ต้นตำรับทะเลนะครับเรามั่นใจว่ารสชาติเราหอมกระทะแน่นอนเส้นนี่เราเป็นเอกลักษณ์น้ำจิ้มนี่คือเหมาะกับยุคเก่าและยุคใหม่อย่างแน่นอนครับแล้วก็เราตั้งอยู่ที่ริมถนนพระรามสองหรือที่ถนนเทศบาลแปดครับอยู่ติดริมเส้นถนนข้างๆร้านเจนุ้ยซีฟู้ดเลยนะครับแล้วก็เราฝากติดตามทุกๆช่องทางครับเอ่อสุกี้จ้าวสมุทรนะครับแล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อไปด้วยครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็เราเปิดนะครับถ้าเราเปิดเดลิเวอรี่เนี่ยคือเก้าโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งครับอันนี้จะมีแอป Shopee มีแอป ไลน์ แมน มี Grab ครับแล้วก็เราเปิดหน้าร้านตรงเนี้ยครับสี่โมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งเย็นจนถึงสองทุ่มครึ่งครับ เปิดทุกวันเลยครับเรียนเชิญทุกๆคนนะครับชาวมหาชัยอยากให้ลองมาชิมจริงๆตั้งใจทำจริงๆ
Put it on, girl. Let me see it.